สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk นะครับ รายการที่พร้อมจะตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยละครับ และแขกรับเชิญของเราก็พร้อมอยู่แล้วเช่นกัน เราไปพบกันเลยดีกว่านะครับ กับท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับวันนี้มีคำถามของ upline นะครับเขาบอกว่าเขาสังเกตดูน้องๆ downline ของเขาเนี่ยชอบให้เขาลงไปช่วยอยู่บ่อยๆ มีอะไรก็โทรเรียก มีอะไรก็โทรตาม คอยให้เขาไปช่วยทำงานอยู่ตลอดเลย แรกๆเนี่ยก็โอเคอยู่นะครับ แต่นานๆเข้าน้องๆก็ยังคงโทรเรียกโทรตามให้ไปช่วยทำงานอยู่ตลอด แม้ว่ายอดของน้องๆที่เป็น downline เนี่ยยอดธุรกิจเขาจะดีก็ตาม แต่ในอนาคตเนี่ยเราจะมีวิธีการไหนไหมครับคุณหมอในการดูแล downline แบบนี้อะฮะ
ข้อที่1จะบอกคุณว่าให้ทำใจให้สบายนะคะ
ครับ
คุณยังดีกว่าหลายพวกที่ไม่มี downline ทำงานสักคน
อืม
นะคะ แล้วต้องมาถามหมอว่าทำไมไม่มีใครทำงานเลยคะคุณหมอ
ครับ
ทำไมไม่มีใครเรียกคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็ยังดีกว่าพวกแรกแต่พวกเนี้ยก็ต้องมีแนวทางในการแก้ปัญหาค่ะนะคะ
อืม
หมอจะบอกคุณว่าบางทีปัญหาเนี่ยมันเริ่มจากต้นตอแรก คือตอนที่เราคุยกับเขาอะแล้วชวนเขามาทำธุรกิจเนี่ยเราพูดกับเขาว่ายังไง
ครับ
เราพูดกับเขาว่าพี่จะเป็น upline ดูแลน้องตลอดไปไม่ต้องกลัวขอให้เข้ามาเถอะ น้องเนี่ยพี่จะช่วยทุกอย่าง ถ้าพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่านี่ไงภารกิจที่ upline ต้องทำต่อเขาทำต่อเขา
อืม ครับ
แต่ถ้าเผื่อเราเนี่ยเริ่มต้นด้วยการปลูกฝังทัศนคติแล้วว่าพี่จะเป็นโค้ชให้น้องเนี่ยเก่งเร็วที่สุด เพราะท้ายที่สุดของการเป็นความสำเร็จของเจ้าของกิจการที่สง่างามในกิฟฟารีนเนี่ยก็เหมือนเราเป็นเจ้าของบริษัทลูก เราเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า
ครับ
เราเป็น CEO ในเครือข่ายของเราเอง คนที่ตามน้องมาเนี่ยจะต้องรักศรัทธาและเชื่อถือที่สุดจะเป็นตัวน้องเองเนี่ย
ครับ
อันนี้พยายามปลูกแต่แรก แต่แรกๆเนี่ยน้องยังไม่เป็นพี่จะช่วยดูแล แต่สักพักหนึ่งเนี่ยน้องเนี่ยจะต้องดูแลเขาเพื่ออะไร เพื่อให้เขานับถือน้องไง ไม่ใช่กระโดดข้ามมานับถือพี่
อืม
นะคะการพูดแบบนี้แต่แรกเนี่ยมันจะทำให้พวกเขาเนี่ยเหมือนกับถูกปลูกฝังเอาไว้ดีแต่แรก
ครับ
แต่ทีนี้มาดูเคสที่ผ่านมาที่ขณะนี้เป็น downline ที่สงสัยจะโตมากของคุณละ แต่ยังมีนิสัยแบบนี้ก็ค่อยๆพูดกับเขาแบบอ่อนโยนนะว่าพี่เต็มใจแล้วที่อยากจะมาช่วย
ครับ
แต่พี่อยากจะให้น้องเนี่ยเก่งนะ เพราะว่าอันดับแรกก็คือว่าสายงานน้องเนี่ยโต
ครับ
พี่อยากจะให้เขารักน้องและชื่นชมน้อง เพราะเกิดพี่อายุมากแก่ปุบปับไปไม่สบายไปเนี่ยน้องเนี่ยจะได้ยืนอยู่ด้วยตัวเองได้แล้วก็มั่นคง
ครับ
แล้วก็เครือข่ายทั้งหมดเนี่ยก็จะรักและศรัทธาในตัวน้องเพราะว่าทั้งหมดเนี้ยคือสิ่งที่น้องได้สร้างขึ้น
อืม
อย่าไปบอกว่าทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ฉันได้สร้างขึ้น
ครับ
นะคะอย่าพูดแบบนั้นถึงแม้ว่าคุณจะคิดนะว่าก็ฉันทำให้ทุกอย่างแทบไม่ทำอะไรเลยแค่ไปหาคนมาแต่หมอก็จะมองเลยว่าถ้าเขาไม่หาคนมาเนี่ยคุณก็จะไม่มีคนในเครือข่ายเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าค่อยๆสร้างทัศนคติก็จะพูดง่ายๆนะคะเอาง่ายๆนะไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก
ครับ <chuckles> ครับ ครับ ครับ
นะคะถ้ามีคนใหม่เริ่มปรับทัศนคติแบบนี้แต่ต้นแต่ถ้าคนที่เขาโตแล้วอ่ะก็ต้องค่อยๆพูดนะคะ
ครับ
อย่างน้อยๆความรักความผูกพันและสิ่งดีๆที่มีต่อกันเนี่ยหมอก็เชื่อว่าเขาจะค่อยๆรับฟังคุณมากขึ้นแล้วก็มากขึ้น
ครับ
อธิบายเขาว่าความรู้พวกนี้หาได้ที่ไหน
อืม
นะคะแล้วก็บอกว่าระหว่าง downline ของน้องอ่ะมารักพี่มาศรัทธาพี่กับรักน้องกับศรัทธาน้องอ่ะพี่อยากให้เขาว่ารักน้องกับศรัทธาน้องมากกว่า
ครับ ครับสังเกตดูวิธีการพูดของคุณหมอเนี่ยยังคงไม่ได้แสดงออกว่าเราจะหายไป
ใช
นะครับซึ่ง
่
downline บางคนเนี่ยถ้าเกิดพูดไม่เป็นเขาบอกว่าทำงานกับพี่มาตั้งนานน้องควรจะต้องเก่งเองได้แล้วนะพี่อะอาจจะอยู่กับน้องดูแลน้องแบบนี้อะได้แค่ในระยะเริ่มต้นถ้าแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับ
หมางใจกันมันจะหมางใจแล้วจะรู้สึกว่า
อ่ามัน จะหมางใจ
นี่ต่อไปนี้จะไม่มาช่วยหนูแล้วเหรอไม่ใช่แต่ให้พูดว่าจริงๆแล้วเราอยากให้คนของเขารักเขามากกว่าศรัทธาเขามากกว่าพี่ก็ยังอยู่ตรงนี้นะแต่เราค่อยๆปรับกันเพราะท้ายที่สุดเราพูดอย่างเงี้ยนะพี่เองก็ไม่รู้ว่าอายุมากแล้วเกิดปุบปับพี่ไม่สบายขึ้นมาน้องเนี่ยจะได้เข้มแข็งแล้วก็ทีมงานก็จะได้ไม่เซ
อา ครับ ครับ ครับ
อาจารย์เอกว่าไหมคะ
เพราะฉะนั้นใช่วิธีการพูดกับจังหวะนี่ก็สำคัญด้วยเหมือนกันนะ
แต่คุณน่ะโชคดีนะเพราะว่า downline คุณเนี่ยยังขยันอยู่ไอ้ที่ตามไม่หยุดเนี่ยคือขยัน
<laughs> ครับ ครับ
แย่กว่าไอ้ที่ไม่ทำอะไรเลยแล้วนอนอยู่เฉยๆที่บ้านนะ
ครับ ซึ่ง upline ส่วนใหญ่เขาชอบด้วยนะคุณหมอเขาบอกว่าขอให้ตามเถอะ <laughs> บางคน
เขาชอบ แต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยคุณก็จะตามไปช่วยคนใดคนหนึ่งเนี่ยตลอดเวลาไม่ได้เพราะคุณก็จะต้องมีเครือข่ายใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะคุณก็ต้องแบ่งเวลาก็ต้องบอกเขาค่อยๆบอกแบบนี้วิธีการพูดแบบนี้นะคะหมอจะบอกคุณว่าพูดให้เขารู้สึกว่าเราพูดเพื่อให้เขาได้ประโยชน์ดีกว่าพูดเพื่อให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยกำลังได้ประโยชน์เพราะเรารักสบาย
ครับ ครับ ครับอืม
นะคะอันนี้มันต่างกันนะคะและเป็นสิ่งที่คุณค่อยๆเรียนรู้ว่าพูดแบบนี้แล้วคนชอบคนเข้าใจพูดแบบนี้แล้วคนจะต่อต้านคุณก็หลีกเลี่ยงคำพูดนั้น
อืมมันก็ยังทำให้เราได้ทั้งฝึกฝนคนสอนคนและยังคงรักษาน้ำใจคนเอาไว้ได้
แล้วก็รักษาสายสัมพันธ์เอาไว้ด้วย
ในเวลาเดียวกันนะครับเอาละครับวันนี้ท่านผู้ชมที่ถามคำถามนี้ก็คงจะมีวิธีการค่อยๆดูแล downline แล้วก็หาวิธีการที่ไม่ให้บาดหมางใจกันอย่างที่คุณหมอว่านะครับและวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมและคุณหมอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ